สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็มีนี่ครับ เป็นโมเดลเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะโอ้โหอย่างสวยแน่ๆนะครับทุกคน อันนี้พี่กิตไปได้มาตอนพี่กิตไปเยี่ยมชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่ท่าเรือสัตหีบนะโอ้เขามีขายเป็นของที่ระลึกอยู่ในใต้ท้องเรือเลยครับเป็นห้องที่อยู่ใต้ท้องเรือจักรีนฤเบศรเลยครับกล่องนี้เป็นออมสินด้วยเป็นตัวโมเดลด้วย ราคาก็จะอยู่ที่ 190 บาทนะครับเผื่อใครไปสัตหีบไปเยี่ยมชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรอย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนะอ่ะมาดูกล่องก็จะเป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้เขียนว่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรก็เป็นรูปเรือหลวงแล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษครับ HTMS จักรีนฤเบศรนะฝากล่องฝั่งนี้ก็จะเป็นรูป ปลาพยูนหรือเปล่านะพี่กิตไม่แน่ใจฉลามนะ ใส่ชุดทหารเรือเป็นฉลามใส่ชุดทหารเรือ อีกฝั่งหนึ่งของกล่องก็จะเป็นรูปหีบนะสัตตะสัตตะก็คือแปลว่า7นะ7หีบสัตหีบนะ นะครับโอเค ถ้าดูจากด้านนอกนี่ก็ความยาวของกล่องก็จะประมาณ1ฟุต กับอีก6นิ้วนะก็ฟุตครึ่งนะครับทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับโอ้ฮะนี่จะมีตอนไปซื้อจะเป็นอย่างนี้นะเขาจะมีช่องมองให้เห็นนะมันมีหลายสีเราก็เลือกมองตรงนี่ช่องตรงนี้เป็นรูกระดาษตัดนะครับก็จะเป็นรูปเรือเหมือนกันแค่อย่างเท่ครับอ่ะนี่ครับเราก็จะเอาออกมานะครับโอ้โหนะชึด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 ว้าวอย่างเท่ครับทุกคนครับ นะ ในกล่องเขาก็จะมีฐานวางมาให้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวพี่กิตเอาฐานวางนี่นะ นี่ครับทุกคนจะมีฐานวางมาให้นะทุกคนนี่ โอ้โห อย่างเท่เลยครับนะ มีฐานวางให้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆรายละเอียดนะครับอ่ะลองวัดความยาวว่ายังฟุตครึ่ง หรือเปล่านะก็นี่พอออกมาจากกล่องแล้วก็จะประมาณ1ฟุตกับอีก เหลือประมาณ1ฟุต5นิ้วนะนะครับก็ประมาณ1ฟุต5นิ้ว นะครับความกว้างนี่ก็ของเรือนี่ก็ นะก็ประมาณ3นิ้วนะครับทุกคนกว้าง3นิ้วยาว1ฟุต5นิ้วนะครับ นะเอานี่ฐานวาง นะครับมีฐานวางมาให้นะครับนะตัวนี้เป็นพลาสติกนะแล้วก็เป็นกระปุกออมสินได้เนี่ยมีช่องหยอดเหรียญตรงนี้นะนี่มีช่องหยอดออมสินตรงนี้อ่ะ ดูรายละเอียดนะครับดูด้านซ้ายของเรือนะครับตัวเรือนี่จะเป็นออกสีเทาๆพลาสติกสีเทาเรียกว่าสีอะไรอ่ะ <laughs> นะครับสีนี้นะ สีออกเทาๆนะครับเป็นพลาสติกแล้วก็ในส่วนของลายที่เราเห็นเป็นการติดสติกเกอร์ครับทุกคนนี่ครับติดสติกเกอร์นะ ด้านบนนี่ก็เป็นแถบนะสีดำตัดกับสีเหลืองนะครับนี่แถบสีขาวตรงนี้เลข1เลข2เลข5นะครับเป็นการติดสติกเกอร์แล้วก็ ด้านบนเรือนี่ก็นี่ครับมีเครื่องบินจอดอยู่เครื่องบินนี่ก็ เป็นพลาสติกเอามาติดนะครับเป็นพลาสติกเอามาติดพี่กิตนี่ครับแกะออกได้นะครับนี่มีเครื่องบินให้จะเป็นลำเล็กๆแล้วก็แปะอยู่นะครับนี่ครับก็หลายลำเลยทีเดียวนะนี่ครับแปะอยู่บริเวณนี้ นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็มี2ลำนะแล้วก็บริเวณนี้ก็เหมือนจะเป็นเครนยกของด้วยนะครับนี่นะ ถ้าใครไปเยี่ยมชมจะรู้แล้วครับลานตรงนี้แล้วก็หัวเรือมันจะเชิดขึ้นนิดนึงเนาะ ตรงนี้คนชอบมาถ่ายรูปบริเวณหัวเรือ ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหอบังคับการ นะครับหอบังคับการแล้วก็พี่กิตชอบมาหลบแดดแถวนี้ครับเวลาไปเยี่ยมชมแล้วมันแดดร้อนมากครับทุกคนก็จะพากันมาหลบแดดแถวๆนี้นะด้านหลังก็จะมีธงด้วยนะจะเป็นธงชัยเฉลิมพลนะ ธงจริงก็อยู่ท้ายเรือก็มีเหมือนกัน นะครับอ่ะด้านนอกเรือตรงนี้ก็มีตัวอักษร นะตัวเลขอาราบิก911ก็มีการติดสติกเกอร์แสบสีแดงสีดำนะครับบริเวณนี้แล้วก็ ตัวนี้มีสติกเกอร์ติดว่าจักรีนฤเบศรนะบริเวณด้านล่างเรือตัวนี้เป็นใบพัด2ใบพัดนะครับทุกคนแล้วก็น่าจะเป็นรูน็อตสำหรับใครหยอดกระปุกแล้วไขเอาเหรียญออกนะครับนี่ครับ ด้านท้ายเรือก็มีตัวเลข 911 นะฝั่งนี้ก็ จะมีนี่ครับคำว่าจักรีนฤเบศร911 เช่นกันนะครับ นะดูสิครับโอ้โหอย่างเท่เลยนะโอ้โห190 บาทพี่กิตว่าถือว่าอย่างคุ้มเลยนะใครมีโอกาสได้ไปที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรอย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือมานะโอ้หรือว่าถ้าใครไม่ไปนะ สั่งซื้อจากคนอื่นอาจจะมีค่าหิ้วแล้วครับก็เห็นเขามาขายกันราคาเพิ่มขึ้นหลายบาทอยู่เหมือนกันนะถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมจัดกลับมานะครับเรือหลวงจักรีนฤเบศรโอ้โห เดี๋ยวพี่กิตเอาลองเทียบกับรถเหล็กดูนะหลายคนอาจจะรู้ว่าขนาดประมาณไหนเล่นด้วยกันได้ไหมนี่นะโอ้นะก็น่าจะโอเคนะครับนี่ครับก็เทียบกับรถตู้มาเจเลตก็จะประมาณนี้ครับทุกคนนะ นะเทียบกับ Volkswagen Amarok นะก็จะประมาณนี้หรือว่าเทียบกับ Hot Wheels นะนี่ครับ Ford Raptor มันก็จะประมาณนี้นะ เอาวางเล่นเอาวางคู่กันก็โอเคครับใช้ได้เลยครับนะสำหรับเรือหลวงจักรีนฤเบศร model ละเรือลำนี้ก็190 บาทนะครับโอ้โหอย่างแจ่มนะครับนี่ อย่าลืมไปจัดกันครับตัวนี้ นะมีขายอยู่ที่ ร้านของที่ระลึกนะครับใต้ท้องเรือครับเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่ ท่าเรือสัตหีบนะหรือใครจะสั่งซื้อออนไลน์ก็เห็นมีพ่อค้าบางคนเขารับมาจำหน่ายแต่ราคาอาจจะไม่ใช่190 บาทแล้วนะครับโอ้โห อย่าลืมไปหาจัดนะเอามาเป็นของที่ระลึกกันได้ครับ โมเดลเรือหลวงจักรีนฤเบศรครับเรือรบของไทยครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับ สำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ